สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับทิวลิปค่ะ
การครับ
เราอยู่กันในรายการดีรายการเดิม
อ่า
KBU Around Campus
Around Campus
วันนี้นะคะเรามี Special Guest นะคะที่จะมาเปิดรายการในช่วงแรกกับเรา
ใช่ เขาว่าหล่อมากด้วยนะ
ถูกต้องทุกคนต้องรู้จักแน่นอน
คนเนี้ย
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ อาจารย์โพล่าค่ะ อาจารย์แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแหมอาจารย์โพล่านะครับ จากคณะนิเทศศาสตร์ครับผม
วันนี้นะคะก็คือทิวกับพี่การกับอาจารย์นะคะอยู่กันในงาน
แหม ครับ
at เกษม Open House 2020 เนาะอันนี้ก็คือเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ ที่เกษมบัณฑิตจัด Open House กันมาเนาะแล้วเราก็ยังคงมาตรการแบบ
ครับ
New Normal ใช่ไหมคะอาจารย์วันนี้
ก็เรียกได้ว่ามีมาตรการโควิดจริงๆแล้วในตอนปฏิบัติหน้าที่เราใส่นี้ตลอดเลยนะแต่วันนี้เราก็ถือว่าเรามีการตรวจวัดอุณหภูมิอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาถ่ายรายการก็เลยเปิดหน้านิดๆหน่อยๆ
ถูกต้องค่ะ ใช่
นะครับ
อ่า
แล้ววันนี้เราจะพาไปทำอะไรคะพี่การ
เราก็จะพาไปดูไฮไลท์ต่างๆนะฮะในภายในงาน Open House ปีนี้นะฮะว่า มันจะน่าสนใจอ่ะมันคือมันต้องน่าสนใจอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเราก็จะพาไปดูแบบตามฐานกิจกรรมต่างๆด้วยเนาะ
แต่ว่า ใช่
ในฐานะที่อาจารย์โพล่าเนี่ยอยู่ฝ่ายต้อนรับนะ ขอเชิญชวนเลยบอกว่าปีนี้ไฮไลท์แต่ละคณะเนี่ยเตรียมมาเด็ดมากเจ๋งมากดีมากจริงๆ แต่ว่าจะไม่พาไปชมเองนะฝากเด็กๆพาไปชมนะ แต่ว่าถ้าใครมาเนี่ยรับรองว่าเจอกับอาจารย์โพล่าคณะนิเทศศาสตร์อยู่ข้างล่างนะครับทุกวันเลยรอกันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ ปีนี้มาไม่ทันแบบเนี้ยไม่เป็นไรปีหน้าเราก็ยังจัดอยู่น้องๆก็มาได้ ยังเจออาจารย์อยู่แน่นอน
เจออยู่เจออยู่
ใช่แล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันเลยค่ะ
ครับ
ไปครับ
ฮัลโหลน้องๆค่ะ ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว อันนี้น้องๆสนใจสถาปัตย์กันไหมเอ่ยอยากเรียนสถาปัตย์ใช่ไหมคะ
ก็อยากค่ะ สถาปัตย์มันส่วนตัวหนูชอบอยู่แล้วค่ะก็เลยอยากมาเรียน
อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรคะ
เทคนิคมินค่ะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่กำลังจะจบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะปี3
อุ้ยถ้างั้นเราอาจจะมีสิทธิ์ได้เจอน้องที่คณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต จะรอนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมมีคนเห่อป้ายใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปหาเขาก่อน เธอคะ คุณเธอคะ คุณเธอ stand up ก่อนค่ะ
ครับ
คุณรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไร
ก็ป้ายอะครับ
รู้ไหมว่ามันคือป้ายใหม่ล่าสุดเลยนะ
อันนี้เขาเพิ่งทำเหรอฮะ
ถูกต้อง
โอ้ผมไม่ค่อยได้สังเกตเหมือนกัน
นี่คือป้ายใหม่นะคะของคณะสถาปัตยกรรมของเรา
ครับ อืม
เลยที่เพิ่งสร้างขึ้นมา คือทิวเห็นตั้งแต่ตอนแบบขึ้นลิฟต์แล้วแบบว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนี้
อ๋อชั้นที่กำลังสร้างใช่ไหมตอนนั้นอ๋อ
ถูกต้องก็คือเสร็จออกมาแบบว่าสวยงามแบบนี้เลย น้องๆคนไหนนะที่มาคณะสถาปัตย์เนาะหรือว่าได้เข้ามาเรียนแล้วในปีหน้าก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกับป้ายคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของเรากันเยอะๆนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ สาขา Product Design ครับ ออกแบบผลิตภัณฑ์มาเรียนกันเยอะๆนะครับ
สาขานี้จะได้เรียนอะไรบ้างทำอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นออกแบบพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของใช้ทั่วไปอะครับ
และนอกจากนี้บูธอื่นมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างไหมคะ
มีครับบูธอื่นๆก็จะมีเป็นของนิเทศศิลป์นะครับ
เดี๋ยวเราแอบไปดูกันดีกว่าเนาะ ได้ใช่ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงแล้วก็แนะนำสาขานี้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมอาจารย์บุญส่งอุดมกิจโกศลนะครับ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ ก็ดูแลในส่วนเกี่ยวกับ Open House ในของสาขานิเทศศิลป์ในวันนี้นะครับ ก็คือสาขาของเราเนี่ยคือคนที่จะมาเรียนเนี่ยคือรับที่จบม .6 หรือปวช
ค่ะ
ทุกสาขานะครับสามารถเรียนได้แม้กระทั่งปวส
อืม
ถ้าอยากเรียนทางด้านกราฟิกก็สามารถเทียบโอนหน่วยกิตได้นะครับ
สมมติน้องๆที่เข้ามาเรียนคณะสาขานี้เขาจะได้เรียนอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับผม ก็จะ นักศึกษาที่จะมาเรียนที่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าถ้าไม่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะทางสาขาเนี่ยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่ drawing พื้นฐานจนถึง drawing advanced ที่จะไปใช้ในงานออกแบบได้
อืม
การใช้สีถ้าคิดว่าระบายสีไม่เป็นที่นี่ก็สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง
ค่ะ ค่ะ
advanced ที่สามารถลงสีด้วยมือแบบชำนาญเหมือนกับศิลปินทั่วไปได้เลยก็อยากเชิญชวนนักเรียนนะครับมาเรียนในสาขานี้รับรองว่าจบไปมีงานทำแน่นอน
อืม
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณน้องๆด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ APDI นะคะ สถาบันพัฒนา
บุคลากรการบินครับ
ถูกต้องแล้วใครที่อยากเป็นแอร์นะคะ ก็มาเยี่ยมชมที่หมายถึงแอร์โฮสเตส
เป็นอากาศเหรอฮะ อ๋อครับ
ก็มาเยี่ยมชมกันที่คณะนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าพี่ๆเขาเตรียมกิจกรรมอะไรเอาไว้
อ่ารับรองว่าน่าสนใจแน่นอน
ถูกต้องเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักครู่นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ผมอาจารย์เต๋อนะครับเรวัตแก้วโชคชัยครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาวงธานีนะคะ
ก็ขอถามอาจารย์นิดนึงครับว่า ภายในคณะเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
สถาบันพัฒนาบุคลากรการบินเรามี 7 เอกครับ พี่ครีมเรามีอะไรบ้างครับ เอกของเรา
มีเอก in-flight ค่ะ มี
เอก in-flight ทำอะไรครับ เด็กที่เรียนเอก in-flight
ก็เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ
ครับ เอกที่ 2 ก็จะเป็น
เอกที่ 2ก็จะเป็น ground ค่ะ
Ground Service ก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับ
การเช็ค
ภาคพื้นดินครับ เอกที่ 3 ครับ
เป็น cargo ค่ะ cargo service
มีอีกไหมครับ
มีเอก ramp ค่ะ แล้วก็ Reservation ค่ะ
ramp ครับ รับ Reservation นะครับ
อย่างวันนี้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าให้พี่ครีมกับอาจารย์แบบพาเข้าไปดูน้องๆนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ เราพาไปดูดีกว่าครับ เครื่องบิน เราพาขึ้นเครื่องบินครับ นะครับ พาขึ้นเครื่องบินเลยครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
ดรธรรมรัตน์จังสิริวัฒนานะครับ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการบินนะครับผมก็ดูแลรับผิดชอบหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทด้วยนะครับ
ตอนนี้น้องๆกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่เอ่ย
ตอนนี้น้องๆกำลังฝึกเดิน cart ในการให้บริการบนเครื่องบินนะครับก็จะได้รู้ว่าน้ำหนักของ cart ที่ให้บริการบนเครื่องบินนี่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาให้บริการบนเครื่องบินนี่ต้องระวังว่า cart อาจจะไปชนผู้โดยสาร ซึ่งหัวใจหลักของสายการบินที่เราพยายามเน้นย้ำก็คือในเรื่องความปลอดภัยนะครับ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราแอบดูแบบอาจารย์
ได้ครับ
ทำกิจกรรมกับน้องๆกันดีกว่า
เรายังไม่ได้สาธิตเลยใช่ไหมครับ โอเค Ladies and gentlemen, may we have your attention please? Flight attendant will show you how to use the safety devices. Sit down.
เราสัมภาษณ์น้องสักนิดนึง เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง มาดูพี่ๆ APDI สอน
ก็รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วจะมาเรียนไหมคะ
ก็จะมาอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเค วันนี้ดูไปกี่คณะแล้วเอ่ย
ไปดู
คือเยอะแล้วใช่ไหมแต่อันนี้ก็สนุกใช่ไหม
ไปดูเยอะแล้ว
ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงคณะนิเทศศาสตร์ของเราแล้ว แล้วเรากำลังยืนอยู่หน้าห้อง theater เนาะอาจจะเคยแบบเห็น background คุ้นๆตากันบ้างแล้ว
เพราะว่าเราก็เปิดกันที่นี่บ่อยอยู่
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในห้อง theater เนี่ย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อาจารย์น้ำสักนิดนึงว่าวันนี้มีน้องๆมาสมัครที่คณะนิเทศศาสตร์ เยอะแล้วหรือยัง ขอสัมภาษณ์ค่ะอาจารย์วันนี้เป็นยังไงบ้างเอาบรรยากาศก่อนเลยดีกว่าค่ะ
บรรยากาศของเด็กๆ น้องๆ มัธยมสนใจพอสมควรนะคะ ก็แวะเวียนมาถามรายละเอียดนะคะ
คนเยอะไหมคะ
ก็มีพอสมควรจ้า แต่ว่าก็ยังมีที่ว่างได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆ มัธยมคนไหนสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ใน 3 วันนี้ก็มีสิทธิพิเศษเนาะเพราะว่าสมัครแล้วก็สามารถที่จะได้รับส่วนลด 15,000 บาท
สาขาวิชาสื่อสังคมออนไลน์และสารสนเทศดิจิทัล สาขาวิชาสื่อสารการแสดงร่วมสมัย Contemporary Performing Arts Communication
เมื่อกี้ถัดจากห้อง theater นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในสตูดิโอสีขาวที่คุ้นเคยของเรา แต่ว่า
ใช่ครับ
วันนี้มันถูก set up ขึ้นมาให้เป็น
ใช่
ห้องแห่งความลับค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องแห่งความลับนี่มันความลับยังไง
ใช่
เพราะว่า
มีโชว์เห็นเขาบอกว่ามีโชว์
มีโชว์แอบไปดูมาแล้วนิดนึง
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ อาจารย์แนบนะครับ จากนิเทศศาสตร์ครับผม
ตอนนี้เราสองคนกำลังอยู่ในห้องอะไรคะอาจารย์
ห้องที่มีชื่อว่า Black Light High Society นะครับ
เป็นห้องที่เหมือนว่ามีความการันตีความสนุกอะเพราะขนาดนี้เรายืนถ่ายด้านหลังก็คือแบบแสงสีเสียงมาแล้วนะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ มันเป็นธรรมชาติของเด็กนิเทศครับ ที่จะต้องแบบว่า entertain และสนุกสนานนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเข้าห้องนี้น้องๆจะได้อะไรบ้างคะอาจารย์
เมื่อเข้ามาแวบแรกเลยนะครับ อย่างตอนที่อย่างที่มันเข้ามาจะเห็นได้ว่ามันจะถูกปิดออกมาแล้วจะเห็นไฟเป็น black light หมดเลยให้เห็นแบบว่าเบื้องหน้าของความเป็นนิเทศศาสตร์ที่มันหวือหวามากครับ เมื่อเราจะเล่นการแสดงให้น้องๆ entertain ไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะก็จะเปิดไฟแล้วให้เห็นเบื้องหลังนะครับว่าจริงๆแล้วว่า นิเทศศาสตร์มันไม่ได้มีแค่กับความสวยงามอย่างเดียว แต่ว่างานเบื้องหลังเราก็ทำได้เช่นกัน
ได้ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง รู้ข้อมูลครบจบในห้องเดียวเลยใช่ไหมคะพี่กา
ใช่แล้วครับครับผม
อ่า
ครับใครที่สนใจนิเทศศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือว่าในโอกาสหน้านะครับ มาเยี่ยมชมคณะเราได้นะครับในงาน Open House นะครับค้นหาตัวตนนะว่าเราชอบนิเทศศาสตร์สาขาอะไรนะครับก็คณาจารย์แล้วก็พี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับนะครับเสมอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาตรงคณะนิเทศอีกแล้ว อยากสัมภาษณ์นิดนึงนะคะเชิญชวนน้องๆมางาน
ว่า
Open House ปีหน้าหน่อยค่ะ
ฝากนะคะถึงน้องๆที่มีความสนใจเรียนที่มหาวิทยาลัย KasemBundit นะคะถ้าเรามีหลากหลายคณะและหลากหลายสาขามากมายนะคะ สอนหลายอย่างมากเลยค่ะ ได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ค่ะขอไมค์คืนได้
ค่ะ
ก็คือเมื่อกี้ไม่รู้ลิ้นเขาเป็นอะไรด้วยนะเมื่อกี้
ใช่ ลิ้นเปรี้ยแล้ว ลิ้นแข็งไปนิดนึงสำหรับวันนี้นะคะ
เสียง
ก็เราก็ไปทัวร์ไฮไลท์ของแต่ละคณะมาแล้วอย่างที่เราบอกเนาะ
ครับ
ก็จุใจแล้วนะคะสำหรับน้องๆที่มาไม่ทัน Open House ปี 2020 นี้ ไม่เป็นไร เพราะว่าปีหน้าปี 2021 เราก็ยังจัดอยู่
ใช่ครับ
เนาะก็อยากเชิญชวนน้องๆมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ ใช่จ้า
วันนี้ก็ทิวนะคะพี่การแล้วก็พี่
ไมโครโฟน yeah
พิมพ์ไมโครโฟนนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญตอนสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย